โยสวัสดีครับเรามาเจอกันวันนี้ก็เป็นเด็กของอบจนะครับ เด็กอบจก็นานๆมาตัดผม ไม่ใช่จริงๆมาตัดผมบ่อยอะครับนานๆจะแคะหูวันนี้ก็ เอ๊ะเป็นครั้งแรกป่ะไม่รู้ที่จะได้ดูการแคะ เด็กเป็นขี้หูแห้งแล้วก็ เหมือนเอาต้นบัตรปั่นเล่นๆนิดๆหรือเปล่าไม่อะน่าจะเป็นรอยเล็บมากกว่า มีรอยขูดขะขูดขะนิดๆหน่อยๆก็คือก่อนที่ก็จะแห้งและเป็นแผ่นอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นเป็นเป็นไขมันก่อนแล้วมันก็เริ่มแห้งแห้งเสร็จแล้ว มันก็เหมือนดินท้องนาที่มันงอขึ้นนะครับ
อือ
มันงอขึ้นไปตอนนี้เราก็ ใช้วิธีแซะแล้วก็ งัดเข้าขึ้นมา ไอ้วิธีแซะแล้วงัดเนี่ยอันนี้มา อ่าด้านนอกไม่มีปัญหา ขอบล่างไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้เรามาเน้น ทางด้านซ้ายที่จะขึ้นไปด้านบนโอ้ติดนิดนึง
ฮัลโหล
เดี๋ยวผมจะเอามาดูตรงนี้
โอ้ โทรหาพี่
ไหนดูซิดูซิ ช้าช้าผมค่อยๆช้าช้า ก็แซะไปเออ เด็กเป็นผู้ชายรูหูเล็กอ่ะ เป็นผู้ชายแต่รูหูเล็ก
อืมพ่อ
อืม ก็คงดึงทีเดียวไม่ได้เดี๋ยวดึงสองทีแล้วกัน เพราะดูแล้วมันรูหูเล็กแล้วมันวางเครื่องมือลำบาก เดี๋ยวผมขอขยับแล้วก็ค่อยๆ จับปล่อยแล้วก็ขยับนะครับเผื่อจะได้ออกได้หมด ใช้วิธีจับปล่อยแล้วขยับออกมาโอเค เอ๊ะยังขาดตอนอยู่ข้างในอีกหน่อย
เหี้ย
แต่ก็ดูก็เยอะอยู่เยอะอยู่ อ่า เสร็จด้านในก็ยังเหลืออีกหน่อยนึง วางเครื่องมือขยับโอเคหลุดออกมาแล้ว ก็ยังเหลือโซนตรงกลางเดี๋ยวก่อนนะผมจะไปเขี่ยแล้วก็แสะแล้วต้องใช้แสะงัดหรือว่า แค่เกาออกมาได้ก็ยังไม่รู้ อ๋อเกาออกมาได้เลยครับเพราะมันหลุดแล้วโอเค โอเค ก็เขี่ยทิ้งเลย ตอนนี้ผมจะไปดูว่าด้านในยังเหลือกันอีกไหมมีไหม ข้างบนไม่น่ามี ด้านขวา ด้านขวาหมดด้านล่างขวาก็หมด ด้านล่างเอ่อด้านบนขวามีไหมไม่มี ซ้ายไม่มี อื เหมือนจะสะดุดล่างช่วงขวานิดนึงใช่ไหม โอ้ใช่นิดนึงครับนิดนึง เดี๋ยวก่อนนะ มันกลับเป็นมุมที่ต้องใช้เครื่องมือเล็กลง ตัวนี้ก็จะเล็กลงแล้วครับเพราะว่ามันเป็น เป็นเนินน้อยเดียวแต่ไอ้ตัวนี้ก็จะอันตรายนะ ถ้าลูกค้าดิ้นดิ้นหนีไปใกล้แก้วหูใช้ไม่ได้เลยตัวนี้ ทิ่มทีเลือดไหลอ่ะ โอเค ก็ชุดนี้ออกก็น่าจะหมดนะครับ ใช่นี่ไงออกมาแล้ว เอ้า เดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่เขี่ยไว้มันจะเกาออกมาได้เลยไหมเนี่ย อ๋อมันยังเหลืออยู่อีกนิดนึงอ่ะ ก็นึกว่ามันจะหมดหมดไป เขาเป็นแผ่นบางๆแต่ว่าดันไม่ต่อเนื่องกันอะ
พี่น้อง น้องโทรหาแล้ว พี่มั่นตัดผมอยู่
อ๋อ โอ้ถึงขอบแก้วหูเลยครับ
รับน้องม่อนด่วน
อ่า โอเคโอเค ผมจะค่อยๆคีบ เย่ออกมาตอนนี้น่าจะหมดหรือยัง อ่า ไปไปมามาเป็นเศษเล็กเศษน้อยเยอะมากเลยนะครับ เป็นแผ่นบางๆแต่ว่าไม่ได้ต่อเนื่องกัน ตอนนี้ น่าจะหมดจริงหรือยัง เลยด้านในอีกนิดนึงมีไหมตรงนี้เดี๋ยวขอซุ่มดูก่อน โอ้แม่ ชิ้นบางๆเล็กๆอะครับ โอเค เดี๋ยวดึงก็น่าจะหมดแน่ชุดเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะล้างกัน โอ้อยู่เฉยๆนะเด็ก โยจบครับ นี่ ตอนมันดึงและแยกออกจากผิวหนังรู้สึกยังไงบ้าง
อืมเกียมเลย
เสียงดัง
มันเกียมเกียมเสียงนะ
มันจักกระเดียม
จักรเดียม
หมายถึงจักรจี้
จักรจีนั่นแหละอืม
ตอนนี้เราพูดไทยสาบเมืองกันอยู่นะครับ <laughs> ก็ หลายๆคนที่ผมลองถามบางคนก็รู้สึกว่าตอนที่ ขี้หูถูกแยกออกจากผนังหูก็รู้สึกเบาสบายโล่ง บางคนก็ใช้คำว่าฟิน บางคนก็บอกว่าตื่นเต้นแล้วก็กลัว มันแล้วแต่คนนะครับแต่บางคนนี่ก็บอกว่าเสียงเหมือนกระดาษบางคนก็บอกเสียงเหมือนเหล็กโดนตีแล้วดังติ้งดังตังผมก็นึกภาพขี้หูดึงออกมาแล้วมันจะมีเสียงดังติ้งแบบที่โดนตีเหล็กได้ด้วยเหรอ เสียงฉีกกระดาษดังควากเอออันนี้ก็จะพอเข้าใจ แต่บางคนก็ฟินกับช่วงที่ถูกขี้หูถูกเอาออก แต่บางคนก็ไปฟินช่วงที่ล้างหูแบบนี้แล้วก็ใช้สำลีปั่น ซึ่งก็เออแปลกแปลกแปลกแต่ละคนก็แปลก อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ได้ไปล้างอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเด็กรูหูมันเล็กแล้วก็ กลัวว่าจะมีการอักเสบเพราะว่า เด็กไม่ค่อยได้เอาอะไรไปปั่นนะมั้ง เพราะถ้าปั่นนี่มันน่าจะเป็นแบบชั้นหนาหนาแล้วก็แน่นกว่านี้ แต่อันนี้มันเป็นชั้นบางๆแต่น่าจะมีแค่รอยเล็บมากกว่าที่จะเอามา ทำจากด้านนอก แต่โดยรวมก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไร โดยรวมใช้ได้โอเค โอเค โอเค อ่า ก็เราจะค่อยๆปั่นแล้วก็ซับน้ำยาออกมาเฉยๆนะครับเพราะว่า ด้านในก็หมดแล้วอะไรก็หมดแล้วครับแต่ว่าที่เอาน้ำยาไปล้างเนี่ยเพื่อที่จะ ซับเอาที่เป็นเศษๆให้มันติดกับสำลีออกมาแล้วก็ ให้เขา ละลายออกมาแล้วก็ติดออกมาเลยแต่ว่าไม่มีขี้หูเหลืองๆที่ติดปลายสำลีเลยนะครับตรงนี้ติดแก้วหูแล้วก็ไม่มี ไอ้เหลืองๆอะไรโอ้ข้างนอกมีเศษผมหน่อยโอเค ไม่มีปัญหา ก็เราจะทำอีกสักครั้งหนึ่ง ก็ใช้ สำลีเรียวยาวเล็กหน่อยแล้วก็เอาไปหมุนเล่นนะครับ แต่เด็กมันก็มีขนหูเยอะนะหูเล็กแต่มีขนหูเอ้า ขี้หูติดข้างนอกอีก เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เอาติดอ่าหมุน ยาวไปมันเข้าไปแล้วมันก็ไปชนกับอีขนในหูอะครับ ตอนนี้เราก็ปั่นไปถึงแก้วหูละ ตอนนี้เสียงเขาจะดังมากเลยในแก้วหูนะครับ บางคนก็กลัว บางคนก็สะดุ้ง บางคนก็เพลิน ก็หลากหลายอารมณ์ครับ ส่วนผมเนี่ยถ้าเขาไม่ดิ้นหนีไม่อยู่ เขาอยู่เฉยๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขามันหรือว่าเขากลัวนะ ผมก็จะปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่พี่ชายเขาอ่ะ อีเจ้ามีนเนี่ย ฟินที่สุดตอนนี้แหละ อีเด็กมอกรุงเทพอ่ะ นั่นสิ อีเด็กมอกรุงเทพไม่มีขี้หู แต่เจ้าเนี่ยมีขี้หูเพียบเลย โดนแม่บ่น โดนครูบ่น โดนพ่อบ่น หรือว่าโดนน้องชายบ่น แต่ละคนเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันนะ ร่างกายเราทำงานไม่เท่ากันน่ะ ทำงานเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เท่ากัน โอเคเราจะไปข้างนู้นกันแล้ว ไปข้างนู้นกัน โย่เรากลับมาข้างขวากัน
สั่งชื่อน้องม่อน
ข้างขวาของเด็กอบจก็ อ่า ข้างขวาก็เป็นรอยเล็บขาดตอนเหมือนกัน นั่นสิ ถ้าเล็บยาวกว่านี้น่าจะไปถึงตรงกลางได้เลย อันนี้ก็เกือบถึงตรงกลางแล้วนะครับ ตอนนี้เราค่อยๆแซะเข้าไป ตรงขูดข้างนอก อ๋อ ยังมีเหลืออยู่หน่อยๆครับ ด้านรอบนอกที่เป็นหลุมลงไป แต่ว่าไปมีหนักจริงๆอะตอนที่เข้าสู่ตรงกลางนะครับ
น้องทำงานที่อยู่ไหนแล้วตอนนี้
ตอนนี้ เอา เราแซะไม่ได้อะ มันแข็งอะ
งั้นพ่อไปรับดีไหมพ่ออยู่กับพี่แบงค์เนี่ย
ตอนนี้เราจะแซะ แซะใหม่ เขาจะขอเริ่มแซะใหม่ ค่อยๆแซะ ค่อยๆแซะแล้วก็งัด เออ อันนี้แน่นได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ พอเลยจากตรงจุดนี้ไปเดี๋ยวมัน มันเป็นแผ่นข้างล่างนะครับ แต่ว่าแน่นมาก แต่มันก็มีปัญหาตรงหูมันเล็กเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังดูว่าตรงเฉียงด้านขวามันจะได้ไหม ผมก็แซะแล้วก็งัดขึ้นมา ติดปัญหานะครับ มันแน่น แล้วก็อันนี้ใหญ่ไป ผมต้องใช้อันเล็กลงละ ใช้อันเล็กลงก็แซะได้ไหม เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ขยับ
พ่อไปรับเองแค่นี้
เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ขยับ
พ่อไปรับเอง แค่นี้
โอเค เดี๋ยวผมต้องเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ผมวางมือจากข้างบนมามั่ง ผมงงตรงที่ว่า ผมแซะไปแล้ว ผมขยับแล้ว ภาพมันไม่ขยับอ่ะ
พ่อไปรับน้องม่อนแป๊บนึง
ใช่ ก็ทิ้งไอ้เจ้านี่ไว้ที่เนี่ยแหละ ให้มันซักผ้าถูบ้าน โอ้แม่ ก็ หนักหนาสาหัส มันเป็นก้อนใหญ่อะครับ ผมน่าจะคีบได้แล้วนะ ถ้ามันไม่หลุดกลางทางนะ ตอนนี้พ่อก็มายืนลุ้นกับผมเนี่ย มุมกล้องบังไม่บังไม่สนละเดี๋ยวขอเอาขี้หูออกก่อน จับแล้วก็ปล่อยให้เหมือนปลานะครับแล้วก็ค่อยๆขยับ แล้วข้างในมันจะขยับติดออกมานะครับจะดึงทีเดียวอาจจะขาดตอน น่าจะออก ได้เกือบหมด
อืมอืม
โยแม่เอ้ย
ไอ้ยาไอ้ยาครบ
มีรอยเลือดด้วย เลือดแห้งดูสิ เห็นเลือดแห้งไหม เนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย
แล้วแบบนี้หูมันจะได้ยินไหมแบบเนี้ย
เลือดแห้งไม่รู้มันก็คงได้ยินอยู่มั้งไม่งั้นครูจะสอนมันรู้เรื่องได้ไง
เหมือน อะไรขุดไอติมออกอะ
เหมือนเหมือนควักไอติมออก
นั่นแหละเหมือนมาก
ใช่มันก็เหมือนกล้วยไอติมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกดูเองดีกว่า พอถ่ายไว้ละ เดี๋ยวถ่ายให้แม่มันดูเดี๋ยวเดี๋ยวข้าจะหยิบให้แกดูแกอยู่เฉยแกไม่ต้องลุกขึ้นมา เดี๋ยวแกจะเข้าใจแกเห็นสีดำๆได้ไหมนี่คือเลือดแห้ง
อืม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยแกเอาเล็บไปขูดมันจนเลือดไหลแต่แกไม่รู้ตัวมั้ง แกใช้อะไรมั่งเนี่ยถามจริง
ใช้แค่นิ้วอย่างอื่นไม่ชัด
อืม ไม่ใช่แล้วหูแกก็เล็กขนาดนี้แล้วแกเอานิ้วก้อยไปเยอะขนาดไหนเอาแกไว้เล็บเล่น
ใช่เล็ก
ต่อไปก็เลิกไว้เล็บแล้วก็จะได้ไม่ต้องแซะเข้าไป
อืมอืม
เอ้าก็มันแซะแล้วมันดันเข้าไปแล้วเป็นแบบเมื่อกี้แล้วก็เลือดมันเลือดไหลแล้วแกไม่รู้ตัวแล้วก็ไปก่อกันแล้วก็ไปดันอยู่ข้างใน
อืม
แล้วดันเข้าไปเรื่อยๆก็เจ็บไปสิ เดี๋ยวพอเอาสำลีไปปั่นมันก็จะจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่ด้านในไง เมื่อกี้เด็กบอกว่ามีสำลีตอนปั่นพอไปกระทบแก้วหูทั้งเจ็บทั้งเสียวเลยครับ แล้วก็เลยอ๋อ เป็นว่าหูบางมากเพราะว่าเขาไม่ได้เอาอะไรไปแหย่ข้างในแต่ว่าที่แหย่จริงๆก็มีแค่อี เอ่อนิ้วไอ้นิ้วก้อยเขาครับ อ๋อ ได้ไหมเนี่ย เอ้ผมมีปัญหาแล้วมันคีบไม่ได้แกขยับขึ้นมานิดนึงนิดขยับขึ้นมาอีกเออ เครื่องมือมันติดครับ เรื่องของเรื่องเครื่องมือมันติดแสงก็เข้าไม่ถึง พอแสงเข้าไม่ถึงนี่จบเลยครับแล้วมือติดก็จบอีกครับโอเค ตอนนี้แสงเข้าถึงแล้ว มือไม่ติดแล้ว อ่า มุมกล้องปรับใหม่โอเค ตอนนี้ผมพยายามที่จะเอา เอาไอ้เศษเศษที่มันเป็นเศษเล็กๆอะครับ ตอนนี้เขาติดเหมือนแผ่นบางๆ ติดเหมือนแผ่นบางๆติดเหมือนกับ คือข้างนี้เขาหนักหนากว่าข้างนู้นนะครับ ตรงที่เราไม่รู้มันจะมีแผลด้านในอีกไหม แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มมองมองเห็น แก้วหูด้านในแล้วครับ ข้างนู้นเนี่ยพอแคะเสร็จปุ๊บเห็นแก้วหูเลยนะครับ ข้างนี้เพิ่งจะเห็นแก้วหู ตอนเปิดเปิดอีตรงนี้เองอะ เพราะว่าที่ มันเห็นแก้วหูเนี่ยมันง่ายต่อการที่เราจะกะ
อืม มีเครื่องมือตรงแขน เหมือนกำลังจะตก
อ๋อมันมันดังก้องแก้งก้องแก้งอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีเครื่องมือตรงแขนผม
เหรอ
มันเนี่ยตรงเนี้ยแต่แค่เนี้ย
อ๋อจะตกเหรอ
มันกำลังจะตกอืม
ข้างนี้ มันเป็นซ่อม
อืม
อ๋อแกไม่ต้องดูหรอกมาซ่อมก็คือไอ้ตัวที่ปั่นสำลีอ่ะ
ต้อง อ๋อไปโดนแขน
อ่ามันหนักใช่ไหมแล้วแกก็รู้สึกว่ามันจะตกดีดีแจ้งมาก็ดี ตอนนี้ข้าจะ ขีบตัวนี้แล้ว เอ้า ออกสิวะ โอเค อ่ะ เนี่ย
อือฮึ ตอนนี้เหมือนความรู้สึกเหมือนฉี่เขากระแทกออกอะ
เหรอ
ในภาพในหัว
ถูกฉีกขาด
เหมือนแบบมีสกอตเทปแปะแขนแล้วดึงสกอตเทปออกจากแขน
<laughs> มันแสบไหม
โอ้ไม่เสร็จ
อืม เหมือนสกอตเทปแปะแล้วถูกฉีกออก อ๋อดึงให้มันปืดเหมือนตอนเราแปะแผลเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม
โอเคโอเค แล้วเวลาเขี่ยไอ้ขุยๆอย่างเงี้ยได้ยินเสียง ขี้หูพงๆไหม
ได้ยิน ได้ยิน
รู้สึกไงมันเหมือนที่เขาแบบกุกกักกุกกักไหม
เหมือน
ไอ้ตรงเนี้ยตัวเองต้องเคยมีเสียเวลาเดินเดินแล้วแบบขี้หูร่วงแล้วดังก้องแก้งแก้งอยู่ในหูตัวเองใช่ไหม
ไม่เคยเป็นนะ
หรอ อ้าวแล้วทุกวันนี้แกนอกจากใช้เล็บ แล้วแกไม่รู้สึกรำคาญเหรอ
มันคืออะไร
ก็พ่อแกเห็นจนรำคาญนะพ่อแกถึงให้แคะเนี่ย พ่อแกเห็นมันตันไงพ่อแกเลยให้แคะไง
อืม
ส่วนแกก็ขี้เกียจจะแคะ ถามจริงแกกลัวไหมเนี่ย
ไม่ค่อยแต่มันรู้สึก อืมเสียว
อ๋อใช่ไอ้เรื่องเสียวเนี่ยไม่ต้องพูดอะ ทุกคนก็เสียวกันแบบนี้แหละ ข้าปั่นหูคนเดียวข้ายังเสียวเลยกลัวว่าทิ่มลึกจะทิ่มหูตัวเองเพราะมองไม่เห็น แต่เป็นหูคนอื่นข้าไม่เสียวนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะไม่ใช่หูข้า <laughs> มา ตอนนี้เขาจะ น้ำยาทำละลายก็ไหลออกมาข้างนอกแล้วเด็กอ๋อส่วนใหญ่อะ มันไม่ค่อยมีคนชอบน้ำยาทำละลายมันก็จะเอียงหูออกมาเพราะก่อนรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำจะเข้าหู แต่อันเนี้ยเป็นน้ำยาทำละลายแกไม่ต้องกลัวหรอก ทิ้งไว้ในหูมันก็จะไม่เป็นเชื้อรา แต่ถ้าเป็นน้ำธรรมดาน้ำสบู่น้ำอะไรหรือแชมพูเข้าหูเนี่ยต้องเช็ดให้แห้งนะครับ ถ้าทิ้งเอาไว้เนี่ยโอกาสเกิดเชื้อรามีนะครับถ้าว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงและภูมิต้านทานลดเนี่ย จริงๆเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสพวกนี้มันอยู่ในร่างกายเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว พอวันใดเนี่ยเราร่างกายไม่แข็งแรง แล้วมีแผลมีแผลปุ๊บเชื้อโรคพวกนี้เข้าไปสู่กระแสเลือดก็เลยเรียกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดตายก็มีกันนะครับ แต่อันนั้นส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเกิดกับคนที่ ภูมิต้านทานต่ำแล้วไม่แข็งแรงแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่นะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เกิดจากคนแก่เพราะว่าภูมิต้านทานจะต่ำแล้วพอเป็นพวกนี้ก็ลวดตายไปทีเดียวครับ ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ตาย คนหนุ่มก็เป็นนะครับถ้าร่างกายไม่แข็งแรงอ่าอย่างพวกที่ ที่ตายในช่วงโควิดอีนี่ก็หลอบเดียวกันนะครับอีหลอบเดียวกันนะครับว่าเขาบอกเฮ้ยทำไมยังไม่แข็งแรงอ่ะในเมื่อเขาวิ่งออกกำลังกายทุกวันขนาดนู้นขนาดนี้ใช่ใช่ออกกำลังกายมันแข็งแรง ใช่แข็งแรงผมไม่เถียงนะแต่ผมกำลังพูดว่าโดยพื้นฐานของภูมิคุ้มกันก็คือไอ้เม็ดเลือดขาวเขากับไอ้เรื่องเม็ดเลือดแดงที่มีออกซิเจนเยอะๆเพื่อจะหล่อเลี้ยง เม็ดเลือดขาวแล้วก็เม็ดเลือดขาวก็จะสู้กับอีอีอีพวกเชื้อโรคเนี่ย พวกนี้เขากลับไม่แข็งแรงร่างกายเขาแข็งแรงแต่พวกนี้ไม่แข็งแรงพอไม่แข็งแรงเขาก็ตายได้ครับ ติดเชื้อไอ้โควิดเนี่ย คือถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ย แล้วก็ไอ้เม็ดเลือดขาวที่ดีหรืออะไรที่ดีมีภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยแต่โดยพื้นฐานเนี่ยไอ้ความแข็งแรงพวกนี้มันเกิดจากอนามัยของเราแล้วก็การกินการออกกำลังกายอ่ะแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าคนที่ออกกำลังกายแล้วก็จะไม่ตายจากไอ้โรคพวกนี้นะมาถึงเวลาก็ตายอะครับ เพราะว่าอีอีเม็ดเลือดขาวเขาไม่ได้แข็งแรงด้วยและอีกสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ร่างกายเราพอใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆเซลล์ต่างๆเนี่ย มันสร้างขึ้นมาทดแทนไม่ทันเพราะไม่ทันก็ตายอย่างหัวใจเนี่ยไม่มีเซลล์มาทดแทน ปอดไม่มีเซลล์มาทดแทนหัวใจกับปอดรู้สึกจะทำงานอัตโนมัติ ก็มีตัวอื่นด้วยที่ทำงานอัตโนมัตินะ ตับไตอะไรอย่างนี้ก็ทำงานเกือบทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะถ้าคนเที่ยวดึกกินดึกดื่มดึกอะไรประมาณเนี้ย แต่ปอดกับหัวใจนี่หยุดทำงานไม่ได้เลยนะครับเขาทำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ทำตลอดชั่วชีวิตเราตั้งแต่ลืมตามาร้องอู้แออู้แอยันตายอะครับ เพราะว่าอยู่ๆไอ้ปอดกับหัวใจนี่อยู่ว่าให้พอแล้ววันนี้ฉันเหนื่อยว่ะฉันขอ หยุดงานสักวันแล้วกันแล้วก็ฟิวไปนี่นะตายเลยอะ เพราะว่าพอปอดไม่ทำงานใช่ไหม เลือดแดงอะที่หัวใจปั๊มปั๊มไปมันก็ไม่มีออกซิเจนพอไม่มีออกซิเจนสมองเซลล์ต่างๆที่อยู่ที่ร่างกายก็ขาดออกซิเจนก็เอะ อย่างโรคที่เมียผมเป็นเนี่ยเม็ดเลือดมันแดงมันแตกแล้วเม็ดเลือดแดงแตกตัวเร็วเกินไปแล้วสร้างไม่ทันเนี่ย ผมปรากฏว่าอีเม็ดเลือดแดงเนี่ยนำพาทั้งสารอาหารแล้วก็นำพาทั้งออกซิเจนไปสู่ อีอีอีเซลล์ต่างๆพอเม็ดเลือดแดงมันน้อยลงออกซิเจนน้อยลงหัวใจมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไอ้ร่างกายส่วนอื่นบอกเนี่ยดูสิออกซิเจนมันน้อยลงอ่ะช่วยปั๊มเลือดมาหน่อย มันก็ปั๊ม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 มาเต็มที่ยังไงอ่ะมันไม่มีออกซิเจนอ่ะหัวใจก็จะทำงานหนักสุดท้ายเนี่ย ก็จะหัวใจวายตายนะครับที่ที่โรคที่เมียผมเป็นเนี่ย ถ้าไม่ได้เลือดเติมหรือว่า ใช้สเตียรอยด์ในการที่จะไปกดภูมิแล้วให้เขาสร้างภูมิขึ้นมาใหม่นี่ก็จะยุ่งเลยนะครับ เอางี้ นึกภาพที่คุณขี่รถยนต์ไหมแล้วคุณบอกคุณเปิดแอร์แล้วไม่เย็น คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานมันอยู่นั่นน่ะ สาเหตุมันอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้น้ำยาแอร์มันรั่วแต่ไม่รู้รั่วจากน้ำยาแอร์หรือรั่วจากถัง ถังน้ำยาหรือว่าไอ้ถังน้ำยาหรือไอ้เครื่องคอมพวกนั้นไม่ได้เสียอะไรแต่ไปรั่วตามที่ท่อน้ำยาแอร์ออกมา แล้วปกติแอร์เนี่ยเขาจะทำงานแล้วเขาตัดพอเย็นแล้วเขาก็ตัดเย็นแล้วก็ตัดแต่เนี่ยถ้าน้ำยามันรั่วเนี่ย มันรั่วออกไปเนี่ย มันไม่เย็นมันไม่เย็นมันก็ทำงานตลอดพอทำงานตลอดคอมเพรสเซอร์มันก็จะทำงานหนักแล้วมันจะเสียได้ เพราะตอนนี้ที่ผมรู้เรื่องพวกนี้ก็เพราะว่ารถผมเนี่ยตอนเนี้ย ผมตอนนั้นมันเมื่อสองเดือนที่แล้วเราไปเนี่ย แอร์ไม่เย็นแล้วเราก็จะไปทำแล้วก็บอกลองดูก่อนลองลองเติมน้ำยาแอร์ไปก่อนดูว่ามันเป็นเครื่องหรือมันเป็นอะไรเพราะเขาตรวจดูแล้วเขาก็ดูคร่าวๆแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นหลังจากนี้ก็ค่อยมาไล่สายผลปรากฏเขาเติมไปแล้วสองเดือนมันก็เป็นเขาก็ไปดูคอมดูอะไรมันก็ไม่ได้รั่วทั้งนั้นเขาบอกว่ามันต้องไล่สาย พอไล่สายก็เรื่องใหญ่เลยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขานัดคิวให้แล้วก็ค่อยเข้าเข้าไป ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละเด็กก็ สะอาดข้างในหมดแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูขี้หูรวมๆนะแล้วเราก็จะจากกันด้วยคลิปนี้ไป อย่าลืมเมมให้กำลังใจกันมาบ้างนะอ่ะมาดูขี้หูรวมกัน เห็นไหมเยอะไหม แค่นี้เด้อบ๊ายบาย ไปละไปละ